สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำตู้ Paludarium กันนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้ลงเอาไว้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการสอนทำหินเทียม เราจะนำหินเทียมตัวนี้มาทำเป็นตู้ของเรานะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำตามก็สามารถกดไปที่ลิงก์ทางด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วหน้าตาหินเทียมของเราก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการวัดขนาดของฟองน้ำกับขนาดปั๊มน้ำนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะควรตัดฟองน้ำขนาดเท่าไหนนะครับ เพื่อให้เท่ากับตัวปั๊มน้ำของเรา ถ้าเรารู้แล้วเราก็สามารถตัดกันได้เลยครับ หลังจากที่ได้ฟองน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำหินเทียมของเราเนี่ยลงมาใส่ในตู้ดูนะครับ มาวัดขนาดดูว่าเราอยากจะได้ความสูงแค่ไหน อยากจะเอียงตรงไหน หรือว่าเราควรจะตัดฟองน้ำเพิ่มตรงไหนบ้าง เพื่อที่ว่าจะได้สวยต่อการจัดนะครับ แล้วก็ลงมือทำกันได้เลยครับ ตรงนี้ก็สามารถตามใจเพื่อนๆได้เลยนะครับ อยากจะทำยังไงก็ทำได้เลยครับ พอเราจัดตำแหน่งของหินเทียมที่เราต้องการได้แล้วนะครับ ก็ ไปทำการติดปั๊มน้ำกันเลยนะครับ เอ่อ ขอเพิ่มให้นิดนึงครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเนี่ย เราสามารถถ่ายรูปเอาไว้ก่อนได้นะครับ เผื่อว่าเราจะลืมนะครับ ภายหลังนะครับ หลังจากที่เอาปั๊มน้ำลงเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำซิลิโคนเนี่ยมายิงทางพื้นด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะเอาฟองน้ำเนี่ยแปะลงไป เพื่อไม่ให้มันหลุด หรือว่าการฟองน้ำขยับเวลาเราจัดตู้ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะนำซิลิโคนมาบีบข้างบนฟองน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะนำแผ่นผ้าคลุมดินของเราเนี่ยมาแปะเอาไว้ทางด้านบนนะครับ เพื่อกันเศษฝุ่นหรือว่าเศษดินจะไหลลงไปทางด้านล่างนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะถึงขั้นตอนการบีบซิลิโคนเพื่อที่ว่าจะแปะสายของปั๊มน้ำนะครับ อันนี้เพื่อนๆสามารถวัดไปก่อนนะครับ แล้วก็นำปากกาพวกเมจิกหรืออะไรก็ได้ครับ มาเขียนเอาไว้ว่าเราควรบีบซิลิโคนไปตรงทางไหนนะครับ มันจะทำให้สะดวกแก่การทำงานของเราได้มากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ตกแต่งนะครับ เป็นการติดขอนไม้นะครับ ก็สามารถแปะตามจินตนาการเพื่อนๆได้เลยครับ ต่อไปนะครับก็จะถึงขั้นตอนการทำผนังของเรานะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น Oasis นะครับ บีบซิลิโคนแล้วก็ไปแปะที่ข้างตู้นะครับ เพื่อที่ว่าจะทำเป็นแบบว่า มีรอยปูดขึ้นมารอยโค้งขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้มันเรียบนะครับ ครั้งนี้เราจะไม่ได้ทำการฉีดสเปรย์โฟมนะครับ เราเลยใช้ตัวนี้มาเป็นตัวช่วยนะครับ เพื่อทำให้แบบว่ามันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทำพื้นของผนังนะครับ เราจะเริ่มด้วยการบีบซิลิโคนนะครับ บีบไปให้ทั่วพื้นที่นะครับ แล้วก็นำพู่กันเนี่ยมาละเลงให้ทั่วนะครับ ให้ซิลิโคนเนี่ยกระจายไปให้ทั่วทุกพื้นที่ที่เราอยากจะแปะสิ่งของลงไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพวกรากเฟิร์นหรือว่าเฟิร์นข้าหลวงนะ ผมจำไม่ได้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลหรือว่ารู้ชื่อนะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกในข้างล่างหน่อยนะครับ อันนี้ผมลืมแล้วจริงๆคือเอาไว้นานแล้วเราก็จะทำการแปะแปะแปะไปให้ทั่วนะครับ พอแปะไปได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ส่วนที่เหลือเราก็จะนำดินเนี่ยมาแปะอีกทีนึงนะครับ ทีนี้มันจะดูแบบว่าเหมือนเป็นแบบผนังดินที่มีรากไม้หรือมีอะไรออกมานะครับ ก็จะดูแบบสวยแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ เราก็ไปทำกันเลย หลังจากที่เราแปะดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำพู่กันหรือว่าแปรงก็ได้นะครับ มาปัดพวกดินส่วนเกินออกไปในบางส่วนก่อนนะครับ พอปัดเสร็จแล้วเราก็จะนำตู้เนี้ยไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากล้างเสร็จนะครับ เราก็จะมาลองปั๊มกันนะครับ ทีนี้เราก็จะเติมน้ำแล้วก็มาเสียบปลั๊กดูว่าปั๊มของเราอ่ะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ลุ้นพอสมควรครับว่าน้ำมันจะขึ้นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราได้ปั๊มตามต้องการแล้ว เราก็ทำการดูดน้ำออกนะครับ แล้วก็ไปเริ่มลงดินลงหินกันได้เลยครับ ถ้าตรงไหนมีช่องว่างอยู่นะครับ ก็สามารถนำฟองน้ำของเราเข้าไปยัดอุดเอาไว้ได้นะครับ อันนี้หน้าตาตู้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มลงต้นไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเททรายทำให้แบบว่าพื้นน้ำของเรานั้นมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปก็ทำการลงดินได้เลยนะครับ ดินอันนี้เราจะใช้เป็นดินไม้น้ำนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้เป็นดินปกติก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นการวางมอสวางต้นไม้ต่างๆนะครับ เพื่อนๆอยากจะได้แบบไหนก็จัดไปเลยนะครับ ทำให้เต็มที่เลยครับ ธรรมชาติไม่มีผิดไม่มีถูก ไม่มีคำว่าไม่สวยนะครับ ทำตามที่เราต้องการนะครับ ทำไปเลยครับ อยากให้มีความสุขกับการทำมันนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตู้ Paludarium ของเราในวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าจะไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามกันด้านล่างได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปชมภาพสวยๆกันต่อเลย บ๊ายบาย